เสียงยกท้าย
หนักเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเครื่องเนี้ย
ลองวางสตาร์ทเครื่อง
แม่มันติดก่อนทำไมไม่ติดยกไป
ไหวไหมเราไหวไหม
เออ
ไม่ไหวก็ไม่ไหว
เอาลองวางสตาร์ทเครื่องก่อน
test ก่อน test ก่อน
สิ่งที่กูจะถาม เอาหนีไปไหนวะ
เอาเสียจากการ
ไงวะ ไม่มีวาล์วเลย
เป็นไหมเนี่ย
โอ้แต่ก่อนทำอะไรมา
ได้ตัดหญ้านะ
คันเร่ง
ไหน
มีโช้ค มีโช้ค
อืม
คันเร่ง
อืม นี่เปิดนี้ เปิดขึ้น เปิดขึ้นเป็นออน
มือ
แชมป์มีน้ำมันไหมแชมป์ดูกันน้ำมันก่อน
โอ้ย แค่นั้น ไป เอามาทำไมเดี๋ยวคน ไหวไหม อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวว่ะ เหมือนอยู่บ้านยังไงไม่รู้
ฮะ
เหมือนอยู่บ้านยังไงไม่รู้
เออ เนี่ยครับ อยู่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ
ทีมงานลอยนอน
เราทีมงานบางน้ำเปรี้ยว ทีมงานบุรีรัมย์ จับปลานะครับสูบ
ถ้าหนักก็โยนลงนู่นนะ โยนลงนู่นทุ่งนา นี่ปั๊มเนี่ยวะ
นี่ครับบ่อปลาสลิดนะครับ กี่พันตัวนะนนท์ลงนี้
ปลาสลิดเนื้อ ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าตัว
ปลานิลสามหมื่น
โอ้บานิสามหมื่น
ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้
นี่เหลือแต่ปลาช่อน
กินหมดละมั้งปะนี้ นี่ครับ ชาวเกษตรเราก็นี่ครับการเลี้ยงปลานะครับ